ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เดิมชื่อ วัดพระธาตุศรีจอมทอง ตั้งอยู่บนถนนเชียงใหม่ฮอด หมู่สอง ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ ห้าสิบแปด กิโลเมตร วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก บริเวณที่ตั้งบนเนินดินสูงประมาณ สิบ เมตร เรียกกันมาตั้งแต่อดีตว่า ดอยจอมทอง ตามประวัติสันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่จากลักษณะทางศิลปกรรมของสิ่งก่อสร้างต่างๆภายในวัด ปรากฏเป็นลักษณะของศิลปะในสมัยหลังพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นห้วงระยะเวลาของยุคฟื้นฟูเมืองเชียงใหม่ และยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีชวด ในพระวิหารหลวงของวัดพระธาตุศรีจอมทอง เป็นที่ประดิษฐานของ พระทักขิณโมลีธาตุ พระธาตุส่วนที่เป็นพระเศียรเบื้องขวา ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีขนาดประมาณเมล็ดข้าวโพด สันฐานกลมเกลี้ยง สีขาวนวล ดุจสีดอกบวบ หรือสีดอกพิกุลแห้ง ตามตำนานเล่าว่า พระพุทธเจ้าได้เสด็จมายังดอยนี้ และทรงพยากรณ์ว่า ที่นี่จะเป็นที่ประดิษฐานพระทักขิณโมลีธาตุของพระองค์ในภายหน้า ซึ่งในราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นางเมงและนายสอยได้พบพระบรมธาตุ จึงได้ก่อพระเจดีย์และสร้างเสนาสนะ ที่ดอยต้นทอง คนทั้งหลายจึงเรียกชื่อวัดนี้ว่า วัดจอมทอง ต่อมาในสมัยพระเมืองแก้ว กษัตริย์องค์ที่สิบสี่แห่งราชวงศ์มังราย ท่านได้สร้างวิหารจัตุรมุข ภายในมีมณฑป ปราสาท เพื่อประดิษฐานองค์พระบรมธาตุ เจ้าเมืองเชียงใหม่หลายพระองค์ ได้ทรงอัญเชิญองค์พระบรมธาตุศรีจอมทอง ไปยังเมืองเชียงใหม่ เพื่อทำการสักการะ โดยมีวัดต้นเกว๋นที่อำเภอหางดง เป็นวัดที่หยุดพักขบวน ระหว่างแห่องค์พระบรมธาตุเข้าเมือง พระบรมธาตุถูกบรรจุไว้พระโกศห้าชั้น ซึ่งตั้งอยู่ภายในพระวิหารจัตุรมุข ก่ออิฐถือปูนทั้งองค์ มีฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส คล้ายพระเจดีย์ กว้าง สี่ เมตร สูง แปด เมตร ตามประวัติว่าสร้างขึ้นโดยพระสาดีหลกปนัดดาธิราช หรือพระเมืองแก้ว กษัตริย์ราชวงศ์มังราย เจ้าผู้ของนครเชียงใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหกสิบ สถานที่สำคัญภายในวัดได้แก่ พระอุโบสถ ลักษณะทรงไทย หน้าบันลงปิดทองสวยงาม สร้างสมัยท่านเจ้าขุนสุวรรณโมลี เดิมภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปสามองค์ สร้างด้วยไม้แกะสลัก พระประธานในพระอุโบสถเป็นปางถวายเนตร ซึ่งแตกต่างจากพระอุโบสถในล้านนาทั่วไป บริเวณประตูทางเข้าพระอุโบสถ ได้ฝังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ตามประเพณีของล้านนา จึงไม่อนุญาตให้สุภาพสตรีขึ้นไปยังพระอุโบสถ ภายในมีรูปวาดผนังแสดงตำนานพระธาตุศรีจอมทอง และรูปเทวดาชั้นต่างๆ สถานที่ต่อมา หอพระไตรปิฎก สร้างในสมัยท่านเจ้าคุณสุวรรณโมลี อยู่ด้านหลังพระอุโบสถ เป็นอาคารสองชั้นครึ่ง ครึ่งตึกครึ่งไม้ สำหรับเก็บพระไตรปิฎก มาบูรณะใหม่ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วเสร็จ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สถานที่ต่อมาคือ พระเจดีย์บริวาร หรือพระธาตุน้อย ไม่มีระบุว่าได้สร้างขึ้นเมื่อใด สันนิษฐานว่าอายุประมาณ สามร้อย ปี ได้รับการบอกเล่าว่าสร้างโดยชาวพม่า เมื่อครั้งปกครองนครเชียงใหม่ ศิลปะเป็นแบบมอญพม่า สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นคู่กับพระเจดีย์องค์ใหญ่ ให้เกิดการสมดุลกัน ภายในบรรจุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย แต่ไม่ได้บรรจุพระธาตุไว้ภายใน สถานที่ต่อมาคือ พระวิหารจัตุรมุข ตามประวัติเล่าว่า พระวิหารถูกสร้างขึ้นโดย พระเจ้าดีลกปนัดดาธิราช หรือพระเมืองแก้ว กษัตริย์ราชวงศ์มังราย เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหกสิบ ภายในวิหารมีมณฑปปราสาท เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ โดยพระบรมธาตุถูกนำเข้าไว้ในโกศทองคำ ตั้งไว้ภายในปราสาท มีหลวงพ่อเพชรเป็นพระประธานในพระวิหาร หลวงพ่อเพชรองค์นี้จำลองจากองค์จริงที่วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร และยังมีโบราณวัตถุ เช่น พระพุทธรูปเงินทองคำของคลังข้าง ที่ซึ่งประทานโดยเจ้าดารารัศมี พระราชายาในรัชกาลที่ห้า เช่น ตลับฝังเพชร งาช้างเงิน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่